เป็นการนำรถ เกี่ยวนะคะขึ้นเทรลเลอร์นะคะตอนนี้นะคะมาดูประสิทธิภาพกันนะคะว่า จะ เป็นอย่างไรบ้างนะคะสำหรับ เทรลเลอร์ของเรานะคะก็ทำออกสู่ตลาดค่อนข้างที่จะหลายคันแล้วนะคะสำหรับเทรลเลอร์รุ่นนี้นะคะ เป็นเทรลเลอร์สำหรับบรรทุกรถเกี่ยวข้าวที่มีขนาด น้ำหนักใหญ่โดยตรงเลยนะคะ นะคะ ขึ้นแบบนิ่มๆแล้วก็ลงแบบนิ่มๆนะคะข้อสำคัญนะคะสำหรับการใช้รถลากของเทรลเลอร์ของเรานะคะคือต้องล็อกล้อให้แน่นนะคะทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยนะคะ อีแตนอู่อนันต์การช่างนะคะแล้วก็รถเกี่ยวข้าวศักดิ์ชัยภูมินะคะ ลุยงานคู่กันดันงานคู่กันนะคะสนใจนะคะก็แวะเวียนเข้ามาเยี่ยมชมได้นะคะที่ ศูนย์รถเกี่ยวข้าวของเรานะคะที่อำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมินะคะอีแตนอู่อนันต์การช่างนะคะก็ได้เป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะแล้วก็ เป็นอีกหนึ่งสาขาสายงานของทางโซนชัยภูมินะคะที่ดูแลลูกค้ารถเกี่ยวข้าวศักดิ์นะคะ ทั้งเก่าทั้งใหม่นะคะถ้าสนใจก็แวะเข้ามาเยี่ยมชมกันได้ที่ศูนย์บริการของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นด้านงานซ่อมบำรุงอะไหล่นะคะ แล้วก็ที่ลุยด้วยกันไปด้วยกันก็คือจะเป็นในส่วนตัวรถเทรลเลอร์นะคะเทรลเลอร์ลากของเราคันนี้นะคะ พี่ผู้ สวยงามค่ะสวยงามมากๆนะคะ ประสิทธิภาพที่ก็โอเคนะคะ ยังไงฝากติดตามคลิปนี้ด้วยนะคะถ้าใครสนใจนะคะก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะที่เบอร์ 089-2411962 นะคะแล้วก็อีกเบอร์ 0806630489 นะคะพี่เล็ก เล็กแล้วก็พี่อนันต์นะคะพร้อมที่จะตอบโจทย์งานให้นะคะไม่ว่าจะเป็นรถเกี่ยวหรือรถเทรลเลอร์รถอีแตนรถลากนะคะ สั่งมาได้หมดเลยนะคะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ